สวัสดีครับ วันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจครับมาเล่าสู่กันฟังครับเนื้อหาสาระในไลน์นี้จะมาพูดคุยประเด็นเรื่อง การแก้ไขการแก้ไขเพิ่มเติมตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในเรื่องอัตราดอกเบี้ยและวิธีการคิดดอกเบี้ยนะครับก็คือหลักๆมีการแก้ไขอัตราดอกเบี้ยผิดนัดครับดอกเบี้ยที่ไม่ได้ตกลง กันไว้ในสัญญานะครับซึ่งจะมีรายละเอียดอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยแน่นอนว่าจะออกเป็นกฎหมายแน่นอนครับ สำหรับใครที่เรียนกฎหมายหรือทำงานในแวดวงวงการสายกฎหมายนี้ก็ต้องบอกว่าเตรียมซื้อประมวลใหม่ครับ ถ้าไม่ซื้อก็ต้องตัดแปะครับ เรียกว่านักกฎหมายหรือว่าคนเรียนกฎหมายจะเข้าใจครับกับคำว่าตัดแปะประมวลเพราะว่าแก้แก้เยอะเหลือเกินบางที เรียกว่าตัดแปะเกือบทั้งประมวลก็ว่าได้นะครับเอาละครับเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ วันนี้วันที่เก้ามีนาคมสองห้าหกสี่ครับมีการเปิดเผยออกมาว่า ในที่ประชุมครม.ครับมีมติเห็นชอบนะครับให้แก้ไขประมวลกฎหมายครับให้แก้ไขประมวลร่างประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ ในเรื่องของการปรับปรุงอัตราดอกเบี้ยและวิธีการคิดอัตราดอกเบี้ยนะครับ หลักใหญ่ใจความสาระสำคัญก็คือมีการเรียกว่าลดดอกเบี้ยและกำหนดวิธีการคิดใหม่ครับในดอกเบี้ยผิดนัดนั่นแหละครับและดอกเบี้ยที่ไม่ได้ตกลงกันไว้นะครับโดยนะครับกฎหมายนี้เขาบอกว่ามีการใช้มาประมาณเก้าสิบห้าปีแล้วครับ นานไหมล่ะครับประมาณเก้าสิบห้าปีก็ช่วงช่วงอายุคนหนึ่งเลยทีเดียวครับว่างั้น เก้าสิบห้าปีนะครับก็ถือเป็นเรื่องงามยามดีแหละครับที่มีการปรับแก้ให้มันทันสมัยทันต่อเหตุการณ์บริบทของบ้านของเมืองครับ หลักใหญ่หลักใหญ่สำคัญที่มีการแก้เนี่ย แก้ประเด็นไหนบ้างครับประเด็นแรกนะประเด็นแรกเนี่ยเขาบอกว่า ปรับปรุง อัตราดอกเบี้ยเงินกู้กรณีที่ไม่ได้ระบุอัตราดอกเบี้ยไว้ครับ เดิมเนี่ยใช้อัตราคงที่ครับร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีเนี่ย แก้ไขตามร่างใหม่เนี่ยแก้ไขนะ เป็นของใหม่นะครับร้อยละสามต่อปีนะครับโดยให้กระทรวงการคลังมีการทบทวนทุกๆสามปีครับให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจของและบริบทของสังคมนะครับ อีกประเด็นหนึ่งประเด็นเรื่องดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้จากเดิมร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนะครับแก้ไขตามร่างใหม่เนี่ยให้คิด ร้อยละห้าต่อปีนะครับซึ่งการกำหนดวิธีคิดในอัตราดอกเบี้ยผิดนัดเนี่ยเขาบอกว่าให้คิดจากดอกเบี้ยผิดนัดจาก งวดที่ผิดนัด คิดจากงวดเงินต้นเฉพาะงวดที่ผิดนัดเท่านั้นครับ ไม่ใช่ไปคิดจาก ดอกเบี้ยจากเงินต้นคงค้างทั้งหมดนะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยถ้าผิดนัดก็จะไปคิดจากเงินต้นที่ค้างอยู่ทั้งหมดนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยให้คิดจากเงินต้นในงวดที่ผิดนัดแค่นั้นครับ ซึ่งประโยชน์นะประโยชน์ ประโยชน์ที่ได้รับเขาบอกว่าอัตราดอกเบี้ยมีความเป็นธรรมและสอดคล้องกับสภาพบริบท สภาพเศรษฐกิจของบ้านของเมืองแล้วก็เขาบอกป้องกันไม่ให้เจ้าหนี้เนี่ยประวิงการฟ้องคดีเพราะอะไรครับ เพื่อประโยชน์ในการเรียกดอกเบี้ยสูงแล้วก็ป้องกันไม่ให้ลูกหนี้ต้องแบกรับภาระดอกเบี้ยนะครับในกรณีคิดดอกเบี้ยเกินสมควรนะครับนี่นะครับเป็นเรียกว่ารายละเอียดของของร่าง ร่างแก้ไขเพิ่มเติมตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับในเรื่องของการปรับปรุงดอกเบี้ยและวิธีการคิดดอกเบี้ยนะครับ หลังจากนี้ก็จะมีการนำเข้า สภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาต่อไปนะครับแต่คาดว่ากฎหมายตัวนี้ออกมาบังคับใช้แน่นอนครับและ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อชาวบ้านชาวช่องเราไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับรายนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ